Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สาม คันนี้ต้องบอกว่าจองและรับรถนะคะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ รับไปเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้โบมีข่าวดีจะมาบอกค่ะสำหรับใครนะที่กำลังมองหารถยนต์นะคะซีดานค่ะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่เติม อี แปดสิบห้า ได้แล้วที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนแม็กใหม่ให้ทั้งหมดเลยทั้ง สี่ คันค่ะ แล้วทุกคันที่อยู่ข้างหลังโบตอนนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะทุกคนนะคะแล้ววันนี้โบมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จองและรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ฟรีไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นทั้งหมดสามต่อค่ะโปรโมชั่นต่อที่หนึ่งนะคะออกรถวันนี้ค่ะฟรีไปเลยเก้าสิบวันและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นต่อที่สองค่ะเอาไปเลยกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนค่ะและยิ่งว้าวไปกว่านั้นนะคะวันนี้ค่ะใครที่มาเป็นเจ้าของ Toyota Vios ทั้ง สาม คันนี้ไมล์หลักหมื่นย้ำนะคะว่าไมล์หลักหมื่นค่ะรับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นนะคะพอเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาทแล้ววันนี้โบพาทุกคนมาดูนะว่าแต่ละคันนะคะมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างเช่นเจ้าคันนี้นะคะทะเบียน สองสามแปดศูนย์ ค่ะคันนี้คือตัว Toyota Vios นะคะอันนี้เราเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กให้เลยทั้งสี่ล้อค่ะทุกคนคันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะปี สิบแปด แท้ด้วยนะคะพรบภาษีต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะทุกคนค่ะคันนี้โคตรคุ้มเลยนะใครได้ไปข้างในกลิ่นยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะและมาต่อกันที่คันต่อไปค่ะคันตรงกลางนี้ค่ะกับ Vios นะคะทะเบียนนะคะทุกคน สองสามแปดสอง ค่ะคันนี้ไมล์ หกหมื่นสามพัน เท่านั้นค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะปี สิบแปด ตัวเดียวกันค่ะเลือกได้เลยนะเผื่อใครชอบทะเบียนไหนเอาทะเบียนนั้นกลับบ้านไปนะคะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งคันทุกคนนะคะคันนี้ทะเบียน สองสามแปดสี่ ค่ะกับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะทุกคนนะคะพรบหน้ารถมีให้เรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนไปดูภายในคร่าวๆกันดีกว่านะคะทั้งสามคันนี้ด้านในเขาจะเหมือนกันหมดเลยจะใหม่จะสวยขนาดไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นท้ายคลิปกันไปดูข้างในกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นด้านในนะคะของเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J ปี สิบแปด ทุกคนดูค่ะนะคะพลาสติกบนม่านบังแดดยังไม่เคยแกะไม่เคยถูกถอดออกมาเลยนะแล้วข้างในคือใหม่มากแล้วโบเพิ่งรู้ค่ะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะไม่ผลิตแล้วนะคะ Vios เนาะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย รุ่นสุดท้ายเลยก็ว่าได้ของ Toyota นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยทุกคนมันตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ขึ้นเขาไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยมันควบคุมแล้วก็มันครอบคลุมทุกการใช้งานจริงๆอยู่แล้วและที่สำคัญมันเติม อี แปดสิบห้า ได้นะคะถือว่าประหยัดมากๆคราวนี้มาซูมดูเลขไมล์กันดีกว่านะคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเป็นเลขไมล์ที่โคตรคุ้มเลยนะสำหรับเจ้าตัว Vios คันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีและเป็นนาทีทองมากกับโปรโมชั่นแบบนี้ เพราะว่าปี สิบแปด เนี่ยเขาสามารถที่จะพับกระจกนะคะ ปิดแล้วก็เปิดไฟฟ้าได้แล้วด้วย แล้วทุกคนดูเบาะคือสภาพคือใหม่มากเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Tiptronic เรียบร้อยแล้วค่ะนะแล้วโตโยต้าเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการดูแลรักษาที่ง่ายไปซะหมดนะคะทุกคนนะคะ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะสำหรับ Vios คันนี้ค่ะ ใครสนใจคันไหนเดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวแยกแล้วก็แปะไว้ด้านล่างนะคะ คราวนี้เราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกครั้งหนึ่งไปดูกันเลยค่ะ ทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอกาสดีๆมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะเป็นแค่คุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะคะ คลิปวิดีโอนี้เอาไว้ค่ะ แล้วแคปมาหาทีมงานของเราตามช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะกับโปรโมชั่นสามต่อประจำเดือนสิงหาคมนี้ย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ ต่อที่หนึ่งเลยค่ะจองและรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะคะ รับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นขับฟรีสูงสุดนาน เก้าสิบ วัน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเผื่อว่าใครที่บอกว่าวันนี้คุณอยากจะได้รถยนต์ที่ผ่อนถูกและออกรถศูนย์บาทอีกต่างหากรับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นนะคะผ่อนเริ่มต้นในแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเอาไว้นะคะ คลิปวิดีโอหน้าโบจะมีโปรโมชั่นรถคันไหนมาแจกกัน หรือว่าใครที่อยากได้โปรโมชั่นรถคันไหนไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถรุ่นไหนรถยี่ห้ออะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง อยากรู้โปรโมชั่นหรือใครมีปัญหากับการออกรถมือสองวันนี้นะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะรีบไปตอบแล้วก็รีบไปแก้ไขให้คุณเลยค่ะสำหรับวันนี้โบและเจ้า Vios ทั้ง สาม คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ